หุ้นกู้ตัวใหม่นะครับเราแบ่งเป็น2ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็1ปีนะครับแล้วก็ส่วนที่2ก็2ปี นะครับยอดรวมกัน 2,500 ล้าน นะครับก็ เหมือนทุกครั้งที่เราออกหุ้นกู้นะครับแต่ครั้งนี้เนี่ย มีการทำเรตติ้งของตัวหุ้นกู้ด้วย นะครับก็อยู่ที่ Triple B นะครับส่วนเรตติ้งของบริษัทเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็ Triple B Stable ครับผม วัตถุประสงค์เนี่ยก็คือเอามา ใช้หุ้นกู้เดิมที่จะครบกำหนดส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ชำระ วงเงินของแบงก์กรุงเทพ ที่รองรับหุ้นกู้ที่เราเคยเบิกออกมาใช้ครับ เท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยจ่ายทุกไตรมาสนะครับทุก3เดือน นะครับแล้วก็ตัวดอกเบี้ยนี่ยังไม่ได้กำหนดออกมานะครับก็กำลัง ดูเรื่องตลาดอยู่ว่าเป็นยังไงครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณ 5% ครับ ก็ยังมั่นใจนะครับเพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยผมว่า คนที่ซื้อหุ้นกู้เนี่ยจะต้องไปดูใน แง่ของธุรกิจของบริษัทที่ออกหุ้นกู้ นะครับ SUPER ก็ยังเน้นเหมือนเดิมนะครับมาตลอด10ปีที่ทำมาเนี่ย ก็เป็น บริษัทที่ทำทางด้านสัมปทาน ขายไฟฟ้าให้รัฐบาลนะครับหรือองค์กรใหญ่ๆนะครับก็ตรงส่วนนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับสัญญาสัมปทานเราก็ยังเหลืออยู่ประมาณ 16-17 ปีแล้วแต่ว่าตัวไหนนะครับรายได้เราก็ มั่นคงนะครับก็คงที่มาโดยตลอดนะครับก็ คนที่ซื้อไฟฟ้าเราก็ EGAT การไฟฟ้าภูมิภาค การไฟฟ้านครหลวงแล้วก็ EVN นะครับเป็นหน่วยงานรัฐทั้งหมดนะครับงั้นผมว่าถ้าเกิดดูตัวบริษัทเองเนี่ยตัว SUPER จะเห็นว่าหลักๆเราไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยนะครับเราทำอย่างเดียวคือขายไฟฟ้าให้หน่วยงานรัฐบาลก็มันก็จะเกิดความมั่นคงของตัวมันเองนะครับในแง่ของรายได้ นะครับแล้วก็ตัวกำไรที่เข้ามาครับ ก็จะเสนอขายประมาณปลายมกราต้นกุมภานะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์ที่ไม่เหมือนครั้งที่แล้ว นะครับครั้งที่แล้วจะขายแค่ High Net Worth อย่างเดียวแต่พอเข้ามาทำตัวเรตติ้งของตัวหุ้นกู้เองด้วยเนี่ย ก็สามารถเปิดขายได้ครับผ่านบริษัทหลักทรัพย์หรือธนาคารที่เขามาช่วยขายด้วยนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าตัวดอกเบี้ยยังไม่ออกมานะครับ แล้วก็ตัวจำนวนว่าจะออก1 ปีเท่าไหร่ 2 ปีเท่าไหร่ก็ยังไม่ออกมานะครับ ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการครับ ในแง่ของธุรกิจเนี่ยวันนี้เราก็มี working cap ที่ กระแสเงินสดที่เข้ามาประจำอยู่แล้ว นะครับ เพราะว่าเรามีรายได้เข้ามาทุกเดือน งั้นตรงส่วนนี้ก็มีเงินที่ว่าจะไปลงทุนของตัวเองได้อยู่แล้ว แล้วก็ SUPER ถ้าได้ยินปีที่แล้วเนี่ย เราก็ดึง partner เข้ามาตัว Laventa Actors นะครับ ตัวนั้นก็ได้มาเกือบ 5,000 ล้านนะครับ ก็มีวงเงินที่จะไปขยายและทำธุรกิจของตัวเองอยู่แล้ว นะครับ ซึ่งโดยในอนาคตเนี่ย strategy ของเราก็คือการวางแผนของเราเนี่ย ก็จะนำ partner เข้ามามีส่วนร่วมนะครับ เพื่อให้เกิดความแข็งแกร่ง ในแง่ของการดำเนินงานนะครับ แล้วก็แข็งแกร่งในด้านการเงินครับ